เวลาเข้าคอกไก่นี้ วิ่งมาหาคนเลยนะคะ ไม่เหมือนเป็ด ไก่จะวิ่งมาหาเรา มารุมตามขา แบบนี้เลยนะคะสำหรับไก่ เดี๋ยววันนี้พาทุกท่านมาเก็บไข่ไก่กันเลยค่ะ ไก่ไข่ที่นี่ โอ้ย คุ้นๆกับคนเลย นี่เลยค่ะ ไก่ชอบลุม อุ้ย เข้ามาหา ที่ออกไข่ วันนี้ ไข่ไก่ หลายฟองเลยค่ะ เช้านี้ อู้ เยอะมากเลย ที่กำลังจะออกไข่ก็มีนะคะ ยังไม่ออกไปไหนเลย ที่ออกไข่ให้แล้ว ฟองใหญ่ๆเลยค่ะ ไข่ใบใหญ่ๆเลย มาดูกันอีกทีฝั่งนี้ อีกฝั่ง เก็บฝั่งนี้ก่อนค่ะ นี่เลยค่ะ ไข่ไก่ฟองใหญ่ๆเลย ไก่ก็จะมารุม มุงล้อม ออกก่อน เดินตาม เยอะเลยค่ะ นี่ อย่าจิก อย่าจิก จะมีตัวที่เข้ามาจิก ออกก่อน ออกก่อน โอ้ วันนี้เยอะเลยค่ะ ไข่ โอ้ย ไก่ก็มากวน เหยียบขา จะล้นครุแล้วค่ะ ฝั่งนี้ยังไม่หมด ยังไม่หมด ฝั่งนี้เหมือนมีฟองที่แตก จิกกล้องทำไม ไปค่ะ นี่แหละค่ะ โอ้ วันนี้ล้นครุเลย ไข่ไก่ล้นครุเลยค่ะ โอ้ ได้เยอะเลย ไข่ไก่ล้นครุ ยังไม่หมด มีตรงนี้อีก โอ้ วันนี้ล้นๆ เลยค่ะ ไข่ไก่ ยังไม่หมด เก็บไข่อยู่หนึ่งฟอง โอ้ วันนี้ล้นๆ กะว่าจะออกแล้ว เห็นหนึ่งฟอง ไม่ติด ไม่ติด